สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์วันนี้เรามาทำหัวข้อ Random กันนะคะ สามารถดูได้ทุกธาตุทุกลัคนาราศีนะ แต่ถ้าหากกวางเปิดไพ่ขึ้นมาแล้ว แล้วมีราศีลัคนาเด่นๆ กวางก็จะอ่านเพิ่มเติมให้ฟังนะคะว่าจะเป็นราศีใดได้บ้างนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ทุกๆท่านสำหรับเพื่อนๆคนใดสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวดูดวงส่วนตัวกับกวางได้ ผ่านช่องทาง ไลน์ ไอ ดี นะคะ ขอฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะ เป็นโปรแกรมดูดวงผ่าน ไลน์ โปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิต จะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน หากเพื่อนๆชอบประทับใจเพื่อนๆสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะ วันนี้หัวข้อของเราน่าสนใจนะคะเพื่อนๆ หัวข้อวันนี้นะคะ เนื้อคู่ของคุณเป็นคนในชาตินี้ หรือว่ามาจากชาติที่แล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ หัวข้อ Random ในวันนี้น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เนื้อคู่ของคุณเป็นคนชาตินี้หรือว่ามาจากชาติที่แล้ว จะเป็นเรื่องของบุญหรือว่าเวรกรรมอันนี้เราต้องมาเช็คจากพลังงานไพ่กันเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เพื่อนๆดูเป็นนิทานปรัมปราเรื่องนึงก็ได้นะคะ หรือว่าฟังแบบสนุกๆอะ happy enjoy นะคะ อะไรที่เป็นพลังงานลบก็ไม่ต้องสนใจนะ มันก็ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในเรื่องของความรัก เอาเป็นว่าเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเขาเป็นคนในชาตินี้หรือว่ามาจากชาติที่แล้วนะ ทุกราศีทุกธาตุดูได้นะ ถ้ามีราศีลัคนาเด่นๆนะคะ เดี๋ยวกวางจะพูดท้ายคลิปให้ฟัง มีราศีลัคนาใดบ้าง ตามหัวข้อเลยมาเปิดกันว่า เนื้อคู่ของคุณนะคะ เป็นคนในชาตินี้หรือว่าชาติที่แล้ว The Star Hermit น่าจะเป็นคนในชาติที่แล้วเนาะ มีความผูกพัน มีความรู้สึกร่วมกันมา แล้วเป็นความรู้สึกที่มั่นคงเหนียวแน่นด้วยนะ Justice นะคะ อาจจะเคยเป็นความสัมพันธ์ที่อธิษฐานตามกันมา และคุณกับเขาอาจจะได้กลับมาเจอกันอีกในชาตินี้นะคะ มีไพ่ในเรื่องของการตามหาด้วยนะ โชคชะตา หรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ ที่กำลังตามหาความรักที่ใช่ ตามหาความรักแท้ และนั่นเขาอาจจะยังไม่ได้พบได้เจอคุณ แต่เขาก็อาจจะเป็นคนที่มีประสบการณ์กับความรักครั้งเก่าๆมาบ้างแล้วนะคะ แต่ประสบการณ์อดีตที่ผ่านมาก็ยังไม่ใช่ นั่นแปลว่าจำเป็นจะต้องเจอคุณก่อนนะคะ เขาถึงจะตอบความรู้สึกของตัวเองได้ชัดเจนว่าเขาเจอแล้วคนที่เป็นคู่ของเขา และนั่นน่าจะเป็นคุณนะนะคะ คนเราถ้าคู่กันยังไงเดี๋ยวก็ได้พบเจอกัน ประมาณว่าพรหมลิขิตก็ช่วยตามหาด้วยนะว่าคุณอยู่ที่ไหน เรามาดูกันนะว่าเขาจะเข้ามาหาคุณในรูปแบบไหน หนึ่งเหรียญเป็นการเข้ามา แบบที่คุณเองอาจจะคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงด้วยนะคะ ซึ่งตัวเขาเองก็อาจจะคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงด้วยนะว่าคุณอาจจะอยู่ใกล้ตัวแค่นี้เอง คุณกับเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ใกล้ๆกันไหม อาจจะเจอกันแล้วหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าเหมือนเราทั้งคู่อาจจะไม่ได้รู้ตัวนะ ว่าต่างคนต่างใช่ หรือว่าไม่คุณก็เขาตอนนี้เป็นของใครอยู่ก็ไม่รู้ <laughs> อาจจะเป็นของคนอื่นอยู่ก็ได้ แต่เราอาจจะมีความคุ้นเคยหรือเคยรู้จักกันมาก่อนหน้านั้นแล้วเนาะ หนึ่งถ้วย เข้ามาในรูปแบบกัลยาณมิตรที่ดี คนที่เคย support ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนนะคะ เข้ามาในรูปแบบไหนคะ อืม แต่ก็มีไพ่ห้าดาบมาเนาะ เดี๋ยวขอดูไพ่ห้าดาบหน่อยนะคะ อืม คนคนนี้มักจะปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าคุณในยามที่คุณลำบาก ในยามที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเราเดินไปต่อไม่ไหว แล้วคนคนนี้น่าจะเข้ามาช่วยเหลือคุณ หรืออาจจะมาในรูปแบบสถานะอื่นก็ได้ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ และเขาจะเข้ามาในช่วงที่คุณลำบากมากๆนะคะ แล้วเขาคนนี้ก็สามารถที่จะพึ่งพาอาศัยได้นะ กวางมองว่าอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนคนสนิทคนไว้ใจแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราอาจจะเหมือนกับไม่ได้คิดลึกซึ้งว่าเราจะต้องเป็นแฟนกัน หรืออาจจะเป็นคนคุยของคุณก็ได้ คนคุยนะคะ ที่คุณอาจจะไม่ได้โฟกัสไปถึงอนาคตนะว่า มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เราจะคบกันในรูปแบบความรักได้ไหม แต่เพียงว่าคนคนนี้เข้ามาทำความรู้จักกับเราได้ไม่นานนะคะ เหมือนเขารับฟังเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสาธารณทุกข์สุขดิบ เวลาที่คุณมีความทุกข์อะไรนะคะ หรือว่าต้องการเยียวยาอะไร เขาคนนี้จะพร้อมช่วยเหลือคุณเสมอ ลักษณะเนื้อคู่ของคุณ และก็อุปนิสัยว่าเขาเป็นคนลักษณะยังไง แล้วก็มีนิสัยเป็นยังไง สี่ดาบ ราชาถ้วยเป็นคนจิตใจดีนะ เข้าอกเข้าใจในความทุกข์ของคนอื่น คือเข้าถึงความรู้สึกของคนอื่น เป็นคนมีน้ำใจ แล้วคุณรู้สึกว่าการที่เราเจอเขาหรือคบเขา มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ซึ่งคุณเองอ่ะอาจจะไม่ได้คิดตั้งแต่แรกว่าเราจำเป็นจะต้องเป็นแฟนกัน หรือว่าเราอาจจะต้องมีความสัมพันธ์อะไรมากมายลึกซึ้งอะไรนะคะ จริงๆอ่ะคุณอาจจะคิดกับเขาในสถานะเพื่อนด้วยซ้ำ หรือคนที่ดีคนหนึ่งที่น่าคบหา ก็มองว่าคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบแอบชอบคุณมาตั้งนานนะ เป็นฝ่ายที่แอบชอบคุณ แต่เขาอาจจะแบบเหมือนกับไม่ได้แสดงออกความรู้สึกให้คุณรับทราบในส่วนลึกของเขาตรงๆนะคะ ว่าเขารู้สึกกับคุณมากกว่าเพื่อน หรือมากกว่าสถานะที่เป็นอยู่ หรือคุณอาจจะเป็นคนคุยกันอยู่ก็ตามนะคะ แต่การกระทำของเขาอะมันอาจจะออกตัวแรง ไม่ใช่แฟนก็อยากจะทำแทนอะไรประมาณนั้น ก็ต้องมาดูกันนะคะว่า ระหว่างเนี้ย คุณกับเขาไม่คนใดคนหนึ่งอะยังมีแฟนกันอยู่ไหม อย่างที่บอกไปเราอาจจะเป็นเพื่อนกันก็จริง แต่ณปัจจุบันเนี้ย เราทั้งคู่อะอาจจะยังมีสถานะตัวจริง หรืออาจจะเป็นอดีตความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ที่คุณกับเขาอาจจะเพิ่งอกหักมาแล้วอยู่ๆก็โคจรมาเจอกันแบบเนี้ย ก็ได้มีโอกาสได้คุยกันนะคะ แต่ก็อาจจะยังแบบไม่ได้เปิดใจที่จะยอมรับเป็นความรู้สึกที่มันเป็นความรักกันแบบจริงจังอะนะ สิบดาบ เขาใจดีจนเคยถูกทำร้ายมานะ ความที่เขาเป็นคนดีมากเกินไป ก็ย้อนกลับมาทำร้ายเขาได้เหมือนกันนะ เขาต้องการรักแท้นะคะ แต่เหมือน เหมือนที่ ที่ผ่านมาอดีตความรักเขาก็ไม่ดีเนาะ เหมือนเขาโดนหลอก แต่เขาเป็นคนที่ เหมือนกับอยากมีรักแท้แต่ก็ไม่ได้ แล้วเขาก็อาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า คุณนี่แหละคือรักแท้ของเขานะคะ ที่อยู่ใกล้ตัวแค่นี้เอง อาจจะเป็นคนคุยของคุณณปัจจุบันนี้ก็ได้ ที่คอย support หรือคอยให้การช่วยเหลือ ซึ่งการ support หรือการให้ความช่วยเหลือเนี่ย มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของการช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองอย่างเดียวนะ เขาอาจจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะคะ หรือพูดคุยแล้วเรารู้สึกสบายใจอะ จนเราอาจจะแบบไม่ ไม่กล้าที่จะให้สถานะกับเขาได้มากกว่าเพื่อนนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าการเป็นเพื่อนกับเขามันก็ดีที่สุดแล้วสำหรับคุณ และคุณก็ไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์หรือสถานะปัจจุบันเนี้ยมันรีบจางหายไปไหนนะคะ คุณยังอาจจะพอใจในสถานะความสัมพันธ์ปัจจุบันนี้มากกว่า ลักษณะและอุปนิสัยของเขาเป็นยังไงอีกคะ ราชินีถ้วย เป็นคนอ่อนไหวเหมือนกันนะ ห้าถ้วยนะคะ เป็นคนที่เข้า เข้าถึงความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ของคนอื่นได้ดีอะ เด็กเหรียญ จิตใจดีนะ เป็นคนที่แบบมีเมตตาด้วย ทำไมเขาดูเป็นคนดีจังเลยอะ ดูเขาแบบไม่ได้เป็นคนเลวอะไรเลยนะคะ เนื้อคู่ของคุณ เขาดูไม่เลวนะ ดูเป็นคนดีจนน่าทะนุถนอมอะ ประมาณว่าอยากรักษาเอาไว้ คือจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันมากกว่าเพื่อน เหมือนเราก็ไม่กล้า เหมือนเรากลัวเสียเขาไปด้วยอะ เหมือนเรากลัวเสียสถานะดีๆแบบนี้ไป ซึ่งเราไม่รู้ไงคะว่าถ้าหากเราเป็นแฟนกันแล้วมันจะดีเหมือน เหมือนสถานะที่เราเป็นเพียงแค่คนคุยหรือเป็นเพื่อนณปัจจุบันนี้หรือเปล่าอะค่ะ แล้วดูจากตรงนี้อาจจะเป็นคนที่แบบเคย เคยผ่านการมีครอบครัวมาก่อนไหม อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเปล่าเนี่ย มีความเป็นไปได้นะคะ หรือถ้าไม่ถึงขนาดนั้น นั่นแปลว่าเขาเคยคาดหวังในเรื่องของการมีครอบครัว ในเรื่องของการมีแฟนนะคะ แต่ทุกอย่างมันก็ มันก็พังอะ เออ เขาก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก แล้วเขาอะยังศรัทธาในการตามหารักแท้นะคะ คนที่ใช่อยู่เสมอ แต่ตอนนี้เขารู้ตัวหรือเปล่าว่าเขาเจอแล้วนั่นก็คือคุณ เขาอาจจะรู้ตัวแล้ว แต่ว่าอดีตอะมันยังทำให้เขาสับสนอยู่ คืออดีตประสบการณ์ต่างๆที่เขาเจอมาค่ะ เขากลัวว่าถ้าเขาชัดเจนกับคุณหรือสารภาพอะไรกับคุณตรงๆ เขากลัวว่า มันจะเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยหรือเปล่า มันเหมือนเขากลัวการมีความรักไปแล้ว แต่เขาก็อยากมีความรักนะ แต่ณปัจจุบันนี้กวางมองว่าเขาค่อนข้างสับสนกับคุณอยู่นะ มันจะมีสัญญาณอะไรบอกออกมาว่าเขาคนนี้คือคู่ของเราคะ หนึ่งดาบ รู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้เขาได้คุยกับเขา หรือมีความรู้สึกหึงหวงในแบบที่ ไร้เหตุผลนะ คือเป็นแฟนกันก็ยังไม่ได้เป็นอย่างเงี้ย แต่มันมีอาการหึงหวงโดยใช่เหตุอะ ในแบบที่เราเองก็อาจจะคุมตัวเองไม่ได้นะคะ บางทีเราเห็นเขาคุยกับคนอื่น อาจจะเป็นเรื่องงานหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือเราอาจจะชอบส่องเขาอยู่บ่อยๆ ทั้งๆที่เราก็ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน เหมือนคุณอาจจะเคยแบบมีคนคุยเยอะแยะมากมาย แต่เราไม่เคยที่จะมีอาการคลั่งไคล้อะไรขนาดนั้น คือไม่เคยที่จะมีความรู้สึกหึงหวงเกิดขึ้นในสถานะเพื่อนหรือเป็นเพียงแค่คนคุย คุณไม่เคยมีอาการแบบนั้น และแล้ววันหนึ่งนะคะ คุณมีความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมา ในแบบที่แฟนก็ยังไม่ได้เป็น แต่คุณมีความรู้สึกหนักหน่วงมาก อยู่ใน อยู่ในใจเราอะ มันอาจจะเป็นอาการของคนที่ตกหลุมรักนะคะ แต่คุณเพียงแค่แบบไม่ได้พิจารณาดีๆนะ แต่คุณเพียงแค่สังเกตความรู้สึกของตัวเองเฉยๆว่า เออ ทำไมเรารู้สึกเจ็บ เวลาที่เขาไปเช็คเรตติ้ง หรือเขาไปทำอะไรที่คนเป็นแฟนมันควรจะหึง แต่เราไม่ได้เป็นแฟนเขาอย่างเงี้ย แต่เรากลับหึงหวงเขาขึ้นมานะคะ อันเนี้ยคืออาการเบื้องต้นนะ สี่ถ้วย แล้วเราก็จะนอย แล้วก็จะซึมไปเลย แต่ก็รู้นะว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์ เพราะว่ายังไม่ได้เป็นแฟนกัน แต่มันก็มีอาการประมาณว่าเหมือนเขาเป็นของเราแล้วอะ ประมาณว่าเหมือนเขาเป็นแฟนเราแล้วอะ แปดไม้เท้า แล้วอาการมันก็จะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จนบางทีคุณก็เก็บอาการไม่ไหว คุณอาจจะแสดงพฤติกรรมอะไรที่มันไม่น่ารักกับเขา ถ้าคุณแสดงออกมาสักวันหนึ่งอะ เขาต้องสงสัยแน่เลยว่าคุณมีใจให้เขา หรือเขาอาจจะรู้ตัวแล้วก็ได้นะว่าคุณมีใจให้เขา เหมือนเป็นสัญญาณเก่ายังไงก็ไม่รู้ว่าความผูกพันมันเยอะมากนะคะ เหมือนกับเราเจอกัน ได้ไม่นานอย่างเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกอะไรกับเขาขึ้นมาทันทีเลย ราวกับว่าคุณกับเขาอะคบกันมาตั้งนานแล้ว บางทีคุณกับเขาก็อาจจะคุ้นเคยกัน มีความคุ้นเคยกันได้ โดยใช้เวลาเพียงไม่กี่วันไม่กี่เดือนนะ แต่ ความรู้สึกมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนบางทีเราอาจจะไม่เข้าใจความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็อาจจะหาเหตุผลไม่ได้ด้วยซ้ำว่าทำไมเราถึงเป็นแบบนี้กับคนนี้ หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่คุณไม่เคยทำให้คนอื่น หรือคนคุยที่ผ่านมา แต่เขาคนนี้เป็นครั้งแรกที่คุณทำให้ บางทีคุณอาจจะยอมลดอีโก้ลงมาก็ได้ ในแบบที่คุณเองก็ไม่เคยยอมลดอีโก้กับใครนะ แต่กับคนนี้มันเหมือนกับคุณต้องยอมอะ หากเราเจอกันแล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร The Wheel of Fortune ความสัมพันธ์เรากับเขาจะเป็นยังไง จะเป็นความสัมพันธ์ที่ผูกพันกันเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบตัวติดกันมากอะ เออ สนิทสนมกันมาก คือเหมือนเราคุยอะไรมันก็เข้าใจกันไปหมดอะ คือมันปะติดปะต่อกันเร็วมากเลย The Will Devil หรืออาจจะมีความลึกซึ้งอะไรเกิดขึ้น เกิดขึ้นในแบบที่คุณก็ คุณก็ไม่เคยเล่นตัว เล่นตัวกับเขาเลยก็ได้นะ เหมือนกับที่ผ่านมาคุณอาจจะเล่นตัวกับหลายๆความสัมพันธ์นะ แต่กับคนเนี้ยคุณจะรู้สึกศิโรราบไปเลยหรือเปล่า บางทีความสัมพันธ์ทางกายแล้วก็ความสัมพันธ์ทางใจ มันจะเกิดขึ้นในสถานะที่เราอาจจะยังไม่ได้เป็นแฟนกัน อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ แต่ถ้าเป็นคู่กันแล้วคุณจะมีความซาบซึ้งนะคะ ทางกายทางใจในสถาในขณะที่คุณอยู่สถานะเพื่อนก็ตาม แต่ถ้าเป็นคู่กัน สักวันหนึ่งคุณก็ต้องได้คบเป็นแฟนกันอยู่ดีอะ ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงอะ รู้สึกผูกพันกันเร็วมากอะ Magician มันบอกไม่ถูกอะ มันเป็นเซนส์ มันเป็นลางสังหรณ์เนาะ มันลึกซึ้งออกมาจากใจอะค่ะ แล้วส่งผ่านต่อถึงร่างกายหรือเปล่า คือทุกอย่างมันดูดีไปหมดอะ มันดูเรียบง่ายไปหมดเลยอะ ไพ่เดทนี้มาบอกอะไร ความลึกลับในความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งคุณเองก็อาจจะหาเหตุผลในชาตินี้ไม่ได้นะ ว่าทำไมคุณถึงแบบรักเขาขนาดนั้นน่ะ มันเป็นผลพวงจากการที่คุณกับเขามีบุญมีกรรมกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วนะคะ คุณได้เจอเขา คุณได้ผูกพันกับเขา มันไม่ มันไม่ใช่แค่ความผูกพันในชาตินี้ แต่ว่ามันเป็นอดีตที่ติดสัญญากันมาค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ เอาเป็นว่ากวางมองว่าคุณทั้งคู่อ่ะก็อาจจะมีความสับสนกันไปในช่วงหนึ่งนะคะ เผลอๆนะ บาง บางคู่เท่านั้นนะ คุณสองคนก็อาจจะลึกซึ้งอะไรกันไปแล้วอะ คือสัมพันธ์สวาทกันไปแล้วด้วย เออ มันอาจจะมีอุบัติเหตุอะไรนะคะ ในบรรยากาศน่ะ ที่ต่างคนต่างไหลอะ แล้วก็เกิดความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเกิดขึ้น แต่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ พอมันเกิดเหตุการณ์นั้นน่ะ เอ่อ คุณทั้งคู่นะคะ ก็อาจจะห่างกันไปอะ เพื่อไปทบทวนความสัมพันธ์หรือเปล่า อาจจะสับสนด้วยว่ามันเกิดขึ้นแบบเกินขอบเขตไปไหมอย่างเงี้ย ในแบบที่คุณทั้งคู่อะควรที่จะเซฟกันให้ดีมากกว่านี้ ถ้าเรายังแบบไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกันนะคะ แต่สุดท้ายอะกวางมองว่าคุณจะได้คบกันนะ มันอาจจะต้องเป็นการรอเวลาด้วยหรือเปล่า อืม รอเวลาในช่วงที่มันถูกต้อง รอเวลาในช่วงที่สถานการณ์ทุกอย่างมันเข้าข้างอะ แต่มันก็อาจจะมีช่วงเวลาหนึ่งอย่างที่บอกไปอะ ถ้าคุณลึกซึ้งสัมพันธ์อะไรกันไปแล้วนะคะ อาจจะมีห่างกันไปแล้วความห่างตรงนั้นน่ะ มันอาจจะทำให้เราสับสน ทำให้เราคิดมากนะคะ จนเราไม่รู้ว่าเราจะไปต่อยังไง และเขาจะชัดเจนกับเราไหม ซึ่งเราอาจจะแบบมีความกระวนกระวายนะคะ ในความคิดแล้วก็ความรู้สึกอยู่เหมือนกันเนาะ จะเป็นใครได้บ้างเนี่ย กวางมองว่ามีโอกาสเป็นต่างชาติก็เป็นไปได้นะ เออ เป็นต่างชาติเป็นคนคุยหรือนัดเจอนัดเดทกันนะคะ คนที่คอยแบบให้คำปรึกษาให้ ให้การ support แล้วเราเพิ่งเจอกันนะคะ นั่นแหละอย่างที่บอกไปอ่ะ มันอาจจะเกิดสถานการณ์ได้หลากหลายนะคะ ถ้าพูดถึงความลึกซึ้งอะเนาะ แล้วบทสรุปความสัมพันธ์ บทสรุปนะคะ แปดถ้วย แปดถ้วย สองเหรียญ สุดท้ายก็วนกลับมาเนาะ มันจะมีการวนกลับมานะคะ มันมี มันอาจจะมีโอกาสพลัดพรากกันนะ แล้วก็สุดท้ายถ้า ถ้าเนี่ยคือเนื้อคู่ของคุณแล้วนะคะ เหมือนกับ เส้นทางอะ เส้นทางของการเป็นคู่ระหว่างคุณกับเขาอะ มันก็จะเป็นเส้นทางที่วนกลับมา มาเจอกันอยู่ดีอะค่ะ มันอาจจะมีเหตุการณ์พลัดพรากได้นะคะ ด้วยความสับสนอย่างที่กวางกล่าวไปทั้งหมดตะกี้นี้นะ The Sun นะคะ บทสรุปสุดท้ายแล้วคุณน่าจะหนีกันไม่พ้นนะ เพราะว่าต่อให้คุณเดินจากไปจากความสัมพันธ์นี้นะคะ ด้วยความที่คุณอาจจะมีบุญมีวาสนา หรือมีสัญญาเก่าอะไรนะคะ ที่ ที่ร่วมกันมา ก็จะทำให้เราสองคนได้พบได้เจอกันอีก แล้วมันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ที่ชัดเจนแล้วว่าอาจจะรู้ตัวด้วยกันทั้งคู่ว่า เออ สุดท้ายเราก็รักกันจริงๆ แล้วเราก็น่าจะตกลงคบกันเป็นแฟนเป็นคู่ครองอะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูราศีที่เกี่ยวข้อง ราศีลัคนาที่เกี่ยวข้องหรือว่า คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ อยู่ในราศีลัคนาดังต่อไปนี้นะคะ กวางเห็นเป็นชาวพิจิก เห็นเป็นชาวมังกรนะคะ เห็นเป็นชาวตุล เห็นเป็นชาวสิงห์ เห็นเป็นชาวกันย์ เห็นเป็นชาวกุมภ์ โอเคค่ะ นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆ ทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย